หยุดก่อนหยุดก่อนแกขโมยโทรศัพท์น้องฉันใช่ไหม
เฮ้ยพี่อาวาคนนั้นไงคนที่ยืมโทรศัพท์พี่อาวาไป
เฮ้ยจริงเหรอ เอามาอันนี้นะอย่าเพิ่งไปเอาโทรศัพท์คืนมา
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ พี่วาพี่วาคะเนี่ยเอาต้นนี้นะคะต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้เหรอวีว่า ก็ได้นะงั้นเดี๋ยวพี่วาเอารังนกขึ้นไปวางข้างบนให้เอง มา อะ
อุ๊ยพี่วาได้ยินเสียงนกร้องอยู่ตรงนั้นนะคะหนูขอไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้นะวีว่าแต่ระวังตัวด้วยล่ะโอเคไหม
ค่ะจะไปรีบไปรีบมาเลยค่ะบ๊ายบาย เฮ้ยพี่วานั่นเสียงอะไรอะคะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรแค่กิ่งไม้หักอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แน่ใจนะคะ
ไม่เป็นไรไปเถอะไปดูนกไปดูนก นี่บินต่อแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ยต้องอยู่ตรงต้นนี้แน่เลย
อ่ะหนู มายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะ
อ๋อนี่ไงคะหนูมาส่งน้องนี่ไงคะ
ไหนอ่ะ อืมหนู พี่ยืมโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะพอดีโทรศัพท์พี่หล่นหายพี่ยืมโทรหาหน่อยดิ
ไม่ได้ค่ะเนี่ยพี่หนูฝากโทรศัพท์นี้ไว้กับหนูและอีกอย่างพี่หนูบอกว่าห้ามไว้ใจคนแปลกหน้า
อืมแต่พี่ยืมแป๊บเดียวเองนะเนี่ยพี่ก็ยืนโทรอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวโทรเสร็จพี่คืนให้เลย
ก็ได้ค่ะ
เฮ้ย เรียบร้อย วีว่าพี่เสร็จแล้วนะ
เฮ้ย
มาดูนี่แล้วมาแล้ว นี่
ว้าว
ว่าเอาโทรศัพท์พี่วามาเร็วพี่วาจะถ่ายรูปไว้
อ๋อ โทรศัพท์พี่วาเหรอคะ ก็เมื่อกี้มีคนมาขอยืมโทรศัพท์หนูก็เลยให้เขายืมไปอะค่ะ
เอ้า ว่า ทำงานได้ไงอะนั่นมันโทรศัพท์พี่วานะหนูรู้จักเขาหรอไปให้เขายืมอ่ะ โอ๊ยแล้วเขาอยู่ไหนเนี่ยพาพี่ไปเลยแล้ว
ตรงนั้นค่ะ
โอ๊ย ไหนเราวีว่าไม่เห็นมีคนสักคนเลยไหนบอกหนูว่าให้เขายืมตรงนี้ไง
เอาก็หนูให้เขายืมตรงนี้อะแต่ว่าเขาหายไปไหนแล้วอะ
โอ๊ยวีว่าป่านเนี้ยเขาไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเอาโทรศัพท์พี่วาไปขายแล้วมั้ง
หนูขอโทษค่ะ
เฮ้ยมาเร็วรีบไปหาเขาเร็ว
โอ๊ย เมื่อวานเป็นอะไรเนี่ยโทรไปตั้งหลายสายแล้วไม่เห็นจะรับเลยจะไม่กินข้าวกันแล้วหรือไงเนี่ยฮะ เฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยนั่งพักก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยไปหาต่อ
น้องครับ
ค่ะคะมีอะไรเปล่าคะ
พอดีโทรศัพท์พี่หายอ่ะพี่ยืมโทรศัพท์น้องโทรหาโทรศัพท์พี่ได้ไหม
เฮ้ยพี่ว่าแล้วหนูจำได้ปะเนี่ยว่าเขาใส่ชุดอะไร
เขาใส่เป็นเสื้อสีขาวแล้วก็กางเกงวอร์มแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำแล้วก็สีขาวสลับกันแล้วก็ผมหน้ามาออกเต๋อๆค่ะ
โอเคกันรีบไปกัน
เออโทรศัพท์หายเหรอคะ
ใช่ไม่รู้หล่นหายที่ไหนพี่ยืมโทรหาแป๊บนึง
อ๋ออ๋อได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ไหม โทรมาเลยตอนนี้เนี่ย
อุ้ย พี่ฟังเพลงนี้ด้วยเหรอคะอุ้ยเคสดีจังเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่เพลงนี้มันดังไงใครเขาฟังกันนี่พี่ยืมหน่อยสิ
อ๋อ เออหนูว่ารับก่อนดีกว่าค่ะดูถ้าจะมีเรื่องนะคะ ลองรับก่อนก็ได้
โทรมาเลยตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย คุ้นๆเหมือนจะเป็นโทรศัพท์วาวาเลยอะแต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์วาวาแล้วเขาไปเอามาได้ยังไงอะ อืมเฮ้ยหรือว่าเขาจะไปขโมยมาทำไงดีอะนี่ต้องยื้อไว้
งั้นไม่เป็นไรแล้วครับพี่ไม่รบกวนแล้วพี่ขอตัวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะพี่เมื่อกี้ใช่โทรศัพท์รุ่นเอาใหม่ไหมคะเออหนูอยากได้มากเลยค่ะหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
เอาพี่ไม่สะดวกจริงคือพี่ต้องไปรีบตามหาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะ
โอ๊ยไม่ได้ค่ะหนูขอดูก่อนนะแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะหนูอยากได้มากเลยขึ้น
เออ
รุ่นนี้อะค่ะขอดูแป๊บนึงนะคะ
แต่ว่า พี่ปล่อยพี่มีธุระจริงปล่อยก่อนพี่มีธุระจริงๆ
ขอดูแป๊บนึงค่ะนะนะคะ หยุดก่อนหยุดก่อนแกขโมยโทรศัพท์น้องฉันใช่ไหมอย่าเพิ่งไปเอาโทรศัพท์คืนมานะแกขโมยโทรศัพท์น้องฉันใช่ไหมเอาคืนมา
ปล่อย จะจับไว้ทำไม ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้วปล่อยจะรีบไปทำธุระจะรีบไปตามหาโทรศัพท์เนี่ย
ไม่เอาคืนมา ไม่
เฮ้ยพี่อาวาคนนั้นไงคนที่ยืมโทรศัพท์พี่อาวาไป
เฮ้ยจริงเหรอ
เอามาอันนี้อย่าเพิ่งไปเอาโทรศัพท์คืนมาอย่าขโมยนะ
พี่วาคนนี้พี่วาจริงๆนะเนี่ยคนนี้เลย
จริงเหรอวะ
ว้าจับไว้
ปล่อย ปล่อยเลยปล่อย
กลับมานี่นะไอ้โจรขโมยโทรศัพท์เอาโทรศัพท์น้องฉันคืนมา
นี่ไม่ใช่ปล่อยนี่
ไม่เอาคืนมาหยุด
ปล่อยนี่
เฮ้ยหยุดนะ
ไปนี่หนูคนนี้ที่
จับไว้คนนี้จับไว้วะ
โอเค
ปล่อย
พี่คะพี่คะพี่คะช่วยด้วย
พี่โจรขโมยโทรศัพท์ค่ะเอาคืนมานะเอาโทรศัพท์คืนมาไอ้โจรบ้าโทรศัพท์น้องฉันไปโทรศัพท์น้องฉันคืนมา
ขึ้นไป
ช่วยด้วย
นี่วะโทรศัพท์
เนี่ย ว่าเห็นไหมดีนะที่ได้โทรศัพท์คืนอ่ะถ้าไม่ได้คือจะทำยังไงเนี่ย
นั่นดิ
ทีหลังอ่ะหนูอ่ะห้ามให้ใครยืมโทรศัพท์อีกรู้ไหม
ค่ะ
น่ะห้ามให้ใครยืมของสุ่มสี่สุ่มห้าอีกถ้าเกิดจะให้ยืมอ่ะหนูต้องมาบอกพวกพี่ก่อนโอเคไหมคะ
โอเคค่ะหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ยังเหนื่อยเลย
นั่นดิดีนะที่โจรคนนั้นมาหาเขาด้วยไม่งั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นโทรศัพท์วา
ไปกลับบ้านกันหิวข้าวแล้ว
ไปกลับบ้านกัน
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ